ก็ ถูกทีมงานบังคับมาจริงๆ เพราะเขาอยากใช้คำว่าแกรน
อืม
มาบอกกับทุกๆคนว่าเราแบบเรารักแฟนนะสำหรับแฟนแกรน10 ปีแล้ว
เนื้อเพลงก็ดีอยู่นะ
เนื้อเพลงก็ดีแต่ขออภัยด้วยว่าท่อนแรกเดินมายังไม่ถึงลำโพงไม่ได้ยินอะไรเลย
เออ หูดับเหรอคะ
ฮะ ไม่ฮะมันจะมีลำโพงดักเสียงไว้ฮะเพราะมันเดินออกมามันยังไม่ถึงแล้วก็เลยแบบวุบไปท่อนหนึ่ง
เนื้อนี่ใครแต่งพี่
เนื้อใครแต่งผมเขียนบางส่วนครับคำว่าแกรน
เออ
อ่า
นึกว่าด้นสดเลยพี่
แล้ว ไม่ฮะ
เออ
ก็ตามสไตล์แกรนอยู่แล้วฮะก็คือเราก็บอกความในใจของเรา
อ่
อันนี้
ครับผม
า
ซ้อมนานไหมครับพี่ณวัฒน์
ซ้อมเมื่อเช้านี้กับเมื่อวานนี้ครับ
เนื้อ
จริงๆแล้วอยากร้องให้ดีกว่านี้ขอโทษจริงๆเพราะว่ามันไม่ได้ยิน
เนื้อ เนื้อก็เขียนเมื่อวานเหรอครับพี่
เนื้อเขียนมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
อ่
โอ้
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
า
แอบมี
คำ
อะไรฮะ
น้ำน้ำแซ่บๆอะไรอย่างนี้ไหม
เด็ดๆเออ ไอมีคำเด็ดๆอยู่นะพี่
ว้ายก็เราไม่ได้บอกว่าเราดีกว่าเวทีใครอะไรเงี้ย
เออ
จริงๆแล้วเนื้อจริงๆมันระบุเวทีด้วยนะแต่ไม่กล้าร้อง
โอ้
จริงเหรอพี่
<laughs> จริงแต่ผมไม่กล้าร้องเพราะว่าทีมงานเขาบอกเขียนไปเลยพี่ณวัฒน์
เอ อ
ไม่ดีกว่าเวทีอย่างเงี้ยบอกไม่เอามันแรงเกินก็เลยเวทีใครมากกว่า
เรียกว่าเป็นการเอาคืนหลังจากที่เราเคยโดนเหน็บแนมมาเยอะใช่ไหมพี่หรือยังไง
ไม่หรอกเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกนะครับสำหรับเพลงแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ยากสำหรับผมผมไม่ร้องเพลงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมตั้งใจทำให้มันคือความพยายามอย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าทุกอย่างถ้าเราพยายามมันก็พอไหวแ
เออ
อ่า
ต่มันอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับวันนี้ครับ
แล้วก็ได้รับมาลัยด้วยโอ้โหพี่
อันนี้ไม่รู้ไม่ได้เซตเลยสาบานต่อหน้าไฟไม่รู้ใครให้ ก็ไม่รู้เขาจะมาให้คนอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าแล้วอยู่ๆเขามาตกหลุมเรา
รู้สึกยังไงครับได้มาลัยแบบ เหมือนเป็นศิลปิน อันนี้เป็นมาลัยครั้งแรกในชีวิตเลยไหมครับพี่ณวัฒน์
มาลัย
ครั้งแรกในชีวิต
เออ
อ๋อ
มีบาง
เป็นอะไรจากด้อมหรือเปล่าคะพี่ณวัฒน์
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จริงๆสาบานนะยังไม่รู้เลยว่าใครให้ นะครับเขาเพียงแต่เขากระซิบว่า10,000นะคะบอสแล้วก็ไปเลย บางอันก็10,000บางอันก็มีแบงค์อะไรก็เยอะแยะเต็มไปหมด
อ่า
ถ้าเป็นจากด้อมจริงๆอยากจะบอกเลยด้อมไหมคะ
ก็ประมาณนี้ ก็เอาอย่างนี้นะครับขอบคุณมากที่เรา กำเนิดด้อมขึ้นมาใน Miss Grand Thailand
ค่ะ
บอกเลยนะครับว่านี่มันคือปรากฏการณ์ที่แบบ แสนจะภูมิใจมากแล้วมันก็จุดติดจริงๆแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นรสนิยมใหม่ของเวทีประกวดนางงามซึ่งขอยืนยันครับว่านี่คือปรากฏการณ์ใหม่และเกิดที่แกรนด์เท่านั้น
อืม
มันจึงเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากแล้วก็ทำให้ผู้หญิงหลายคนเนี่ย ปีหน้าอยากมาลงแกรนด์เพราะว่ายังไม่ได้ประกวดจบ หลายคนมีเงินไม่ต่ำกว่า5 ล้านบาทในบัญชี
จะถามเรื่องนี้พี่วัดเงิน
อ่า
ครับ
รางวัลมันสะพัดมากปีนี้
ใช่ มันถูกอัดฉีด
ไม่แบ่ง
มันพุ่งอย่างต่อ
ในทุกๆรอบ
เ
ไม่แบ่งไป
พี่เยอะ
เนื่อง
ปีอื่นบ้างเหรอพี่
มากกี่รางวัลแล้วครับเนี่ย
งินรางวัลสะพัดยังไม่เท่าไหร่นะครับเงินด้อม FC เนี่ย เอามายัดใส่มือ
เออ
เอามาโอนให้
ค่ะ
ซื้อของให้ พูดตรงๆนะครับในนี้มีบางคนได้เงินสดไม่ต่ำกว่า5 ล้านบาทที่ไม่ใช่เงินจากผม ในระยะเวลาไม่ถึง1 เดือนและไม่ได้มีคนเดียวด้วยครับ นี่คือความศรัทธามหาศาลแล้วคุณดูสิครับว่าเราภูมิใจมากเพราะว่าแฟนนางงามเราขยายกลุ่ม
ค่ะ
เป็นกลุ่มผู้หญิงจริงๆเยอะมาก
ค่ะ
ไม่ใช่ประเภท LGBT เดี๋ยวนี้ผู้หญิงจริงๆผู้ชายจริงๆผู้หญิงจริงๆเนี่ย
LGBT
ซื้อไลฟ์มาดูในวันนี้ประมาณ 20,000 กว่าคน 30,000 คนต้องขอบคุณจริงๆผู้หญิงประมาณ 80% ผู้หญิงจริงๆคุณหันไปดูได้80
โอ้
กว่าเปอร์เซ็นต์ นี่คือปรากฏการณ์ใหม่แล้วคุณลองไปทำ research เขาบอกเขาจะดูแกรนเท่านั้น เพราะฉะนั้นขอบคุณอีกครั้งนะครับอยู่ด้วยกันกับแกรนที่เดียวอย่าไปอยู่ที่อื่นเด็ดขาดนะครับ
ก็คือตั้งแต่นี้ไปก็คือยังจะไม่แบบก็ยังอัดฉีดได้ตลอดเลยใช่ไหมพี่
อาชีได้ตลอดเพราะว่าคิดว่าพอประกาศผลปั๊บเนี่ยน้องๆทั้ง5คนเนี่ยรางวัลเป็นเรื่องจิบจอย
อ่า
ได้2 ล้าน3 ล้านจิบจอย ผมมั่นใจว่าผู้ชนะปีนี้จนถึงสิ้นปี ผมจะทำผลงานให้เขาได้100 ล้าน
โอ้อันนี้การันตีจากพี่ณวัฒน์
ผมว่าผมทำได้กระแสขนาดนี้แล้วก็เสียงตอบรับขนาดนี้แล้วก็ มีสปอนเซอร์ติดต่อมามีแบรนด์สินค้าติดต่อมาขอพรีเซนเตอร์ทั้งที่ยังไม่ตัดสินเยอะมาก
ครับ
ครับผมก็น่าจะไปในลู่ทางที่ดีครับ
พี่ณวัฒน์มีแบบพวกแฟนคลับหรือด้อมโอนเงินให้น้องไม่ถือว่าผิดกฎใช่ไหมครับ
ไม่ผิดครับ ไม่ผิดครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเขาทำงานปกติ
ครับ
นะฮะแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดคุยเพื่อเรียกกระแส แล้วก็เขาก็พยายามที่จะแบบขอนู่นขอนี่เขาก็โอนให้
แสดงว่ามีการเคลียร์เรื่องนี้ไปแล้วใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพราะว่าน้องบางคนเนี่ย ก็ ให้เลขที่บัญชี
ครับ
ปักหมุดเลขที่บัญชีผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะเพราะว่าศิลปินแต่ผมก็บอกน้องเสมอว่า ก็เอาแต่พอสมพอควร
ครับ
แล้วก็ทำอะไรแลกเงินด้วย
อ่า
เช่นร้องเพลงให้ฟังหรือทำนู่นทำนี่ให้ดูไม่ใช่แบบ ชอบอย่างเดียวแล้วให้แต่เงินผมก็ไม่อยากเลี้ยงลูกด้วยเงินจนเกินไปเพราะฉะนั้นขนาด
อ่า ครับ
ลดลงแล้วเนี่ย ก็การันตีว่าไม่ต่ำกว่า5 ล้านอยู่ 2-3 คนแล้วครับ
เรียกว่าเป็นการเตือนมากกว่าใช่ไหมพี่ณวัฒน์ไม่ได้แบบถือว่าเป็นข้อห้าม
ไม่ดุไม่ด่าไม่ว่าครับเป็นการเตือนเฉยๆ
อืม
เพราะว่ามันถือว่าเป็นการสุจริต
ครับ
นะครับคนที่เขาให้เขาอยากให้เพราะเขารักมาก
อ่า
นะฮะแล้วก็คนที่รับเขาก็ถือว่าเขาก็เอาใจนะครับอย่างวันนี้อิงฟ้าก็ได้พวงมาลัย 100,000 บาท
โอ้
1 พวงคือ 100,000นะครับก็เยอะครับแล้วปรากฏการณ์นี้จะเกิดอีกวันที่3วันที่4วันที่5เขาจะไปกันเยอะมาก
ครับ
นะฮะเพราะยังไง3คนนี้ก็ขึ้นร้องอยู่แล้วครับขอบคุณจริงๆครับ
มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆพี่ณวัฒน์มันตัดสินยากมากๆกับปีนี้อ่ะปีนี้มันเข้มมันแข็งมากเลยอะพี่
มัน เข้มข้นขนาดไหนครับปีนี้
มันยากครับเพราะว่า มันต้องแบ่งไปว่าเราจะชอบอะไร
เออ
ถ้าเราชอบทรงนางงามจ๋า ก็สไตล์แบบออกไปประกวดเมืองนอกอย่างเดียว
ครับ
แต่ถ้าเราจะชอบคนที่สามารถที่จะต่อยอดมันก็อาจจะไม่นางงามจ๋า
ครับ
นะครับแล้วเราจะชอบความต่างหรือให้โอกาสคนมันก็อาจจะไม่ใช่นางงามที่ทุกคนเชียร์มันได้หมดเลยอ่ะจริงๆมันได้หมด
ตอนนี้ก่อน prelim พี่วัดเจอคนมงหรือยังครับ
เออเจอยังพี่
เจอคนที่ใช่หรือยังครับพี่
ผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วมันคาราคาซังมงใหญ่กันอยู่ประมาณ3คนไม่เกิน ตอน
สามคนพอใบ้เฮดได้ไหมคะนิดนึง
นี้นะ เหลืออีก4 วัน 5 วันใช่ไหมครับถ้าไม่มีอะไรมาผันแปร3 คนนี้น่าจะลงครับหนึ่งในนี้ครับ
โอ้
แล้วก็เสียดายตรงที่ว่าถ้าคนไม่ลงอ่ะ ผมอยากให้เขากลับมาใหม่แต่ผมก็ไม่กล้าปัดเขาลงไปข้างล่างเพราะว่าถ้าปัดข้างล่างเขาจะเสียใจแต่ถ้าดึงขึ้นมาข้างบนเขาจะติดสัญญา
ครับ
นะครับปีนี้10 คนเนี่ยรถโชว์กับเราหมด ลำดับ5มี5 คน
ครับ
ก็จะเซ็นสัญญาแค่ปีเดียว
ครับ
ได้เงินสด 100,000 ได้ทำงานด้วยกัน
ค่ะ
ส่วนที่เหลือจะติดสัญญาเยอะนิดนึงเพราะว่าได้เงินเยอะแล้วต้องสร้างเป็นศิลปินครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การตัดสินใจครั้งนี้ว่าใครจะได้ที่1มันมีความหมายต่อคนรอบข้างทุกคน
อ๋อ
ว่าคุณยังจะ เป็นรองหนึ่งหรือคุณจะยอมไป
อ่า
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเข้าห้องดำซ้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งว่า ถ้าคุณไม่มงใหญ่คุณจะถอยไปไหมและกลับมาใหม่
อันนี้จะเรียกพิเศษเหรอพี่
หรือ ก็ต้องทำครับเพราะว่าแกรนชัดเจนเพราะว่าเราไม่อยากตัดโอกาสคน
พี่ณวัฒน์คะ
กลัวเขาถอยแล้วมี
มีโอกาส ที่ตัวเต็งที่จะไม่เข้าแบบว่า top 10เลยไหมคะแบบว่า
แน่นอน
ตัดโอกาสไปเลยอย่างเงี้ยให้มาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
มัน top 10เหรอครับมันก็อาจจะมีบ้างเพราะว่า1จังหวัดมันก็มีไม่เยอะ
ค่ะ
top 10มีแค่2คน
ค่ะ
ผมถามว่าถ้าภาคใต้อะ เรียงหน้ากระดานเข้ามาเลยเนี่ยเข้าได้ประมาณ7คน
ครับ
top 10
โอ้โหเกือบ
แล้วมันต้องเหลือ 2อะครับ
เต็มแล้ว
อ่า
บางคนก็น่าสงสาร
ครับ
บางคนก็ถูกกระทำ
ครับ
บางคนก็ energy
ครับ
บางคนก็สวยจริง
อ่า
บางคนแฟนคลับเยอะมาก
ค่ะ
บางคนก็มาแบบลุคนางงาม
ครับ
นะครับบางคนพูดภาษาอังกฤษดีมาก บางคนพูดภาษาอังกฤษอาจจะน้อยหน่อย
ครับ
มันผสมกันอยู่หมดเลยประมาณ 7-8 คน
ยัง
ซึ่งยากมาก
ยังลุ้นม้ามืดไหมครับพี่ณวัฒน์
ม้ามืดดีนะครับก็ยังคงดีอยู่ตอนนี้ม้ามืดอาจจะเหลือสัก คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจะเหลือสักคนหนึ่งคนสองคนสำหรับ10คนผมว่าม้ามืดน่าจะประมาณ 2-3 คน
ครับ
แต่ว่า top five อาจจะเหลือสักคนหนึ่งก็พอมั้งครับ <laughs> โอเคครับ
เหลืออีก2รอบสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยครับพี่ณวัฒน์
ก็ฝากด้วยนะครับวันพรุ่งนี้แล้วนะครับก็คือวันที่ 27 ก็จะเป็นรอบ prelim ซึ่งน้องๆจะเดินชุดว่ายน้ำและราตรีคนละรอบ ชัดเจนมากนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไป แล้วก็รอบสุดท้ายตัดสินนะครับวันที่ 30 นี้รู้หมดแน่นอนนะครับว่าใครจะเป็นทีม Miss Grand Thailand ทีมใหม่และฉลอง 10 ปีกับเราขอบคุณครับ